เคยวิ่งไง
Stream แล้ว stream แล้ว
เขาเขาตามมิกไป
เออถ้าคนอื่นเออพอแบบห้าสิบห้าสิบแต่มึงไงมิกร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วแล้วจะให้ Roblox ยังไงเอ้ยไม่ต้องนี่หว่านายนายซื้อไอ้นี่เออเอ้ย
ฮะ
อีกสองตัวมิกรอแป๊บหนึ่งอย่าเข้าไป
เรา
โอเค
อีกสองตัวเลยลง
เราอยู่
เขาว่าสองแต่พี่อะสี่
จะไม่รีบจบเร็วแล้วกัน
โอเคสองตัวเท่ากันห้าคน <laughs> อะไรกันครับเนี่ย
มายืน เราจะยืนเรียงแถวตรงนี้ แล้วก็ใครใครถึงเส้นเหลืองแล้วก็ไปเลย
โอเคจบ ตับเลยยิบ คิมิโนโตะโตจิโตอากาโกโย
นี่เต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราจะ stream เสร็จก็กลับไป Minecraft ต่อไอ้เหี้ย
ใช่ stream speedrun นะมิกชื่อมันก็บอกว่า speedrun นะมิก เข้าใจ
เล่นแบบอื่นด้วยไงเล่นแบบอื่นผสมผสานด้วย
ก็ speedrun แล้วจบ
เฮ้ยไอ้เหี้ย เย็ดแม่งลืม ลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยนหน้าปก
เออตั้งตั้งไปเถอะ
เอาหนึ่งนะขอเปลี่ยนหน้าปกรอลอยลงมาแล้วกัน
นี่ลงวัดมาเนี่ย
งั้นลอยปอก็ได้
เออปอไปไหนเนี่ย
เมื่อกี้ปอยังอยู่อยู่เลยแท็กไอ้ปอหนึ่งครั้ง มันจะกลับมา
อะไรอะไรอะไร
เนี่ยบอกแล้วไอ้เป็นไง
ปอหายอ่ะปอมาช้า
เป็นไงลุง
กำลังดูมีมอยู่เว้ย
มาเร็วปอเข้ามา speedrun
โอเคเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วอยู่ไหนกัน
มึงจอยมายังเนี่ยมึง
ไอปอไม่ได้คืน
มึงมึงจอยกูมาดีจอยกูมาดีปอ
ที่ขุดด้วย
โอ้ไม่ได้จอยมาเนาะลืม
เออตืดตืดตืดฉีกขาจ้อ
โอ้โอ้ไม่เอา
เท่ปะล่ะ
เฮ้ย กระเด็นเลย
วิ่งอย่างไว ไปพร้อมละ
เดี๋ยวลอยปอ
ลุงรีบเหรอ
รีบลอยลุง ตรงนี้ยืน
รีบดิ
ยืนเรียงแถวกันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปิดท่าเต้นก่อนปิดท่าเต้นก่อน ยืนเรียงแถวดิ
เนี่ยยืนเลยเนี่ย
เฮ้ยลุงอย่าอย่าอย่าเกยแถวดิเร็วๆ
หนึ่งนะ
ใกล้ๆกันนี่ยืนยืนเส้นเดียวกันอ่ะ
ซื้อแดนขอดูขอซื้อแดนซิ่งก่อน
โอเค
ฮะ
สี่ two one go
กลาง ไป ไปดิไอ้เหี้ยยืน
มึงเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน
เออเออกูเป็นอะไรน่ะ
มึงแบบ มึงแบบเรามีการพนันกันนะมิกนะ
เอายัง
เออช่างแม่งดิ
เออมึงก็ต้องอธิบายด้วยวันนี้เรามา
บอกไปแล้วไปไปโลด
เออ
เล่น speedrun speedrun อะไรอย่างนั้น
ไม่ละไม่สนใจ ละแค่นั้นแหละ
เออ
น่ะ มึงจะไม่
ไม่สนใจ
เออ
อธิบายเขากันเลยเหรอ
ไม่ไม่อธิบายไม่อธิบายเพราะว่าเพราะว่าเพราะเพราะ
เออ
YouTube ไม่ให้มีการพนัน
ปอตายเหรออ๋อไม่ตาย
เขาบอกว่า
เออ
เราจะหาผู้ชนะเลยแหละอธิบายหน่อยเด้
เออ นั่นแหละ อ่ะ
เดี๋ยวก็ต้องไปตายอยู่ด่านหน้าอยู่ดี
เล่น เล่นไปเรื่อยๆก็ค่อยอธิบายกัน อ่าการแข่ง
เออ
speedrun ครั้งนี้ไม่ได้แข่ง speedrun ธรรมดาเราจะแข่งกันโดยมีเงินรางวัล เป็นเดิมอ่า
ไอ้เรียกเงินรางวัลไม่ได้มิกเรียกว่ามีของรางวัล
อ่ามีของรางวัลสำหรับผู้ชนะ
สองล้านโลบัก
พี่เล่นคิดพี่เล่น Critical Strike ไหมครับวันนี้วันนี้ไม่เล่นครับผม
ปอตายแล้วใช่ไหม
วันนี้ จะ speed ทุกอย่างเลยนะ speedrun speed แล้วก็เดี๋ยวก็
อ่า
<laughs> เหลือก็ไปแล้ว
โอ้ยโดดไม่ทันอีกแล้ว
ลงเขาเลเวลสองหมดแล้วนะ
ไม่เป็นไรเนิบเนิบใช้ชีวิต
<coughs> เลเวลสองอะไรวะ
slow life อ่ะ
อ๋อด่าน
เลเวลสามแล้ว
เออไม่ไม่กระโดดให้ด้วยนะไอ้สัส
เออทำไมไม่กระโดดวะ
ตะวันลงโทษกู
คีย์บอร์ดมันพังแล้วไง
เออบ้า
<laughs>
ไม่หรอกมันปิงเลย
เนี่ยมันไม่กระโดดอะอะไรวะ What ผิดบ้าตรงนี้เหรอ
ถ้าลงพื้นถ้าลงพื้นก่อนกด spacebar มันจะไม่กระโดดไงต้องกระโดดก่อน
ไม่นะกระโดด
คือเมื่อวานไอ้ไอ้นั้นเข้าใจแต่ว่าเออเมื่อวานคือมันผ่านกันได้ไง
ตอนตอนลงพื้นก็
<laughs> แต่วันนี้มันมันแบบทะเลอะ
นี่แหละ
อืม
สาเหตุที่นี่บ่อยเล่นบ่อยอ่ะผมเล่นสองรอบก็พอแล้วเนี่ย
ส่วน
ยังไม่ถึงครึ่งรอบเลย
ส่วนกูนี่อะไร <laughs> ส่วนกูนี่เรียกว่าอะไรเนี่ย <laughs> เก็บเก็บเก็บปลดปลดล็อกเข็มกัดรัวๆเลยเก็บเข็มกัดรัวๆ
ไปอยู่ด่านสี่ด่านห้ากันหมดแล้วกูมาด่านสามคนเดียว
ไอ้ก็อยู่ด่านสามคนเดียวข้าพูดได้ไง
อ๋อสวัสดีลุง
<laughs>
โอ้ยกูว่าอยู่กูลืมอะไรกูลืมเปิดเพลงเขาเปิดทีละกัน
กระโดดเงียบเกินไปจริงด้วยแต่เพลงใคร
ฮะไม่มีไม่ไม่ได้เงียบเดี๋ยวก็จะมีเสียงคนหัวร้อนเกิดขึ้น
อืมไม่มีหรอก
นั่นคือเสียงของไอ้ป๋อไงล่ะ <laughs>
ชนะก็จบครับ
อืม
ใช่ชนะก็จบ
ยังไม่จบ ยังยังไม่จบมันจะไม่วันจบจนกว่าลุงจะชนะเอ้ยจนกว่าลุงจะเข้าเส้นชัยเว้ยจนกว่าคนไทยเข้าเส้นชัย
เอาแบบนั้นจริงเหรอ
เออ
ถ้าเอาแบบนั้น
สักสัก
มันถึงจะได้ยาวอ่ะ
คนอื่นอ้าว
เที่ยงคืน
ออกจากเกม
อืม
เที่ยงคืนว่าไป
จนกว่าพี่จะผ่านทุกด่าน
ประมาณกันชิบหายเลย
แต่แต่มึงแต่มึงต้องตั้งใจนะเว้ยถ้ามึงไม่ตั้งใจกูก็จะ
<laughs> ก็พี่ตั้งใจตลอดเลยพี่มิกมีเกมไหนที่พี่พี่ไม่ตั้งใจบ้างมิก
ทุกเกม
อืม
ที่ไม่ใช่วาโลอ่ะ
ตั้งใจแล้วก็ไม่เคยเก่งด้วย
วาโลเลยไม่ตั้งใจมิก
ไม่ไม่กูกูทุกเกมที่ไม่ใช่วาโลอ่ะเพราะว่าวาโลมึงตั้งใจชิบหายเลย
มิกมึงรู้ไหมว่า พี่ตั้งใจกับไอ้เบสบิ๊กเนสนั้นมากกว่าวาโลอีกนะ
อืม
แย่เลย
ปอไม่รอเลยปอ
ไอ้เหี้ยตกเลยสัตว์แม่งแม่งเมื่อกี้เมื่อกี้แม่ง
ลุงไปก่อนผมอีก
สงสัยว่าจะมีคนเขียนแชทเปล่า
อะไรปออยู่หกแล้ว
ไม่ใช่ลุงเหรอโอ้ไอ้มิก
กูอยู่เท่าไหร่วะเพื่อนฮะเปาอยู่ด่านเท่าไหร่วะ
ไม่รู้อ่ะเห็นปลาไหลกำลังกระดิกกระดึกอยู่
หัวใจคนและสัตว์ไม่ใช่ใบไม้ รักใครก็ได้แต่ไม่ใช่กับกูเอ้ยไม่ลงน้ำได้ด้วยเว้ย <laughs> เจ๋ง
อืม
ใช่มันลงลงน้ำได้รอบหนึ่งปอ
อืม
คำพูดไม่เชื่อถือเท่าไหร่เลย
ไม่ด่านเพนกวินอะลงน้ำได้ครั้งหนึ่งแล้วก็กระโดดขึ้นเลย <laughs>
คำพูดไม่เชื่อถือ
ไอ้ที่แม่งไอ้ที่แม่งโคตรโคตรลายตาด่านคอนเอ Cosmic เนี่ย ปรับแบบปรับปรับพวกเต็มทุกอย่างเป็น Cosmic เนี่ยโคตรลายตา
อืมตายอีก
โอ้เขาไปถึงไหนกันแล้ว
เอาจริงละแค่นั้นแหละ
ไปเปิดเพลงแป๊บเดียวรักใครก็ได้แต่ไม่ใช่กับกูโอ้ยทำตาเบลอๆไว้จะได้เล่นง่าย
อืม
หลับตาดิลุง
หลับตาดีลงแบบโชว์โชว์เซียน
ๆดับตาเล่นดีกว่า
จะได้เล่นง่ายๆจะได้ไม่เวียน
อ่ะโชว์เซียนหลับ โชว์เซียนอ่ะหลับตาหลับตาเล่นอ่ะโชว์เซียนไอ้เหี้ยแม่งไอ้ลุงมอสไม่มีการโชว์
ฟังเสียงเอา
ลุงมอสไม่มีการโชว์ทรงโชว์เซียนนะฮะ
ไม่จริงๆมันเล่นได้นะมีอยู่ด่านหนึ่งที่แบบโดดจังหวะเดียวอ่ะ
ลุงก็หลับตาเล่นเลย
โอ้ยโอ้ยเพลงเพลงจันลมใจมากเลย
ไอ้ปออยู่ด่านไหนวะปอ
ด่านแปด
เหรอกูแซงมึงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยปอ
ที่ลุงว่านะ
กูแซงมึงตั้งแต่เมื่อไหร่กูไม่เห็นมึงเลยระหว่างด่านที่กูผ่านมา
ปากพูดมาก
ไม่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 เอาเอาเอาตรงๆนะกูไม่เห็นมึงเว้ย
ทำไมมันไม่กระโดดวะ
ถ้ากูเห็นมึงก็คงทักทายมึงแล้วเพื่อน
กูเห็นมึงตลอดแหละ
แต่กูไม่เห็นมึงไง
แต่กูมาช้ากว่ามึงเฉย
ผมไม่เห็นใครเลยเนี่ยไม่เห็นใครอยู่ข้างหน้าเลย
แค่ไงก็เราตามหลังอยู่ไง
ๆห้าสิบสอง
เราอ่อนให้เลยดันด่านแรกตกไปสองรอบไปเหี้ย
ขอบคุณครับที่ยืนรอคุณ เอฟ บี ไอ ศูนย์ศูนย์เก้าเก้าเขาไม่ยอมเข้าเส้นชัยนะเขามายืนหน้าเส้นชัย
อืมเขายืนรอลุงโดยเฉพาะเลยนะ
ไม่ใช่เราเขา เอ เอฟ เค
<laughs> เฮ้ยกระโดดดิกระโดดดิเอ้ยเกือบอ่าไม่โดด
บอกเลยว่ามีแต่ลูกแล้วทุกคนอ่ะทุกคนอ่ะเป็น เอฟ ซี ลุงมอสเว้ย
ใช่เอาไป
ใส่ที่มาคนไอ้ใส่ที่คนมาดูไอ้ใส่ที่คนมาดูช่องผมก็เพราะลุงมอสเลยไม่จ่ายเงินเดือนให้หรอกหักเงินเดือนด้วย
ไซเบอร์เพอร์ไงไซเบอร์เพอร์
เฮ้ยเพ้อ ไปหาน้องแก้ไหม เล่น
ไม่
เล่นนี้จะไปปวดน้องไงไหม
ไม่ <chuckles> เล่นเล่นนี้จบไปชวนน้องไปเป็นบอล <chuckles>
<laughs> ไอ้ยี่โดนไอ้ยี่โดนน้องเขาตบดีสัตว์
นี่ไงพาป๋อไปฆ่าไงป๋อมันเอ้ยไม่ใช่พาแอโร่ไปฆ่า
อืม เออไอโร่โดนฆ่าแน่ไอโร่โดน
ไม่
ไม่
น้องแก้มพี่
แอโร่แอ
หรอก
แน่
โร่เก่งแน่แอโร่เก่งแน่ๆ
ผมเล่นเกมอะไรก็โหดอยู่แล้ว
คืนนั้น
อยู่เป็นเพนบอลน่ะเพนบอลนี่โดนโดนกันเรื่องปืนด้วยปืนใครดีก็ชนะไป
เป็นบอลคือ ไม่ต้องสนใจหัว
อืม
<chuckles>
ไม่ต้องใช้หัวเลยอ่ะเพราะเม็ดเดียวแตกอ่ะ
หลังจากนั้นก็ต้อง
เฮ้ยลุง
กลับมาปรับฝีมือสักแป๊บหนึ่งอะ
อืม
เฮ้ยไม่กระโดด
ถ้ามันแบบโดนนัดเดียวตายมันก็ไม่หนุกดิ มันต้องแบบเล็งหัวดิ ถึงจะสนุก
มันเล่นแบบก็อันนี้มันเล่นแบบไม่จริงจังไงใช่ไหมลุงเนาะเล่นแบบไม่จริงจังเนาะ
จังที่หัวร้อนนี่มันไม่กระโดดอยู่เนี่ย
ไม่ไอเพนบอล พูดถึงเพนบอลไอฮา
อ๋อ แต่อย่าไปเลยหลังจาก <chuckles> ไปแล้วยิงหัวกลับมายิงหัวไม่ได้เลย <laughs> เออ
กด
โหไม่กระโดดอีกแล้ว อะไรเนี่ย
ไม่ตกหนึ่งรอบวะ ตกด่านอ่าตกด่านแฮกเกอร์
ไม่ตกสักรอบ
ตกเป็นร้อยยังไม่บ่นเลยจะบ่นกันทำไมวะ ภูมิใจเว้ย
อืม ลุงมอสไม่เป็นคนที่ภูมิใจเลยแปลก
เอ้าก็ชีวิตมีความสุขอ่ะ
ๆใช่ลุงมอส
ทำไมต้องไปแคร์คนอื่นด้วยวะ ชนะแพ้
ลุงมอส ลุงมอสเป็นคนที่มีความสุขในทุกอ่าเป็นคนเป็นคนที่มีความสุขทุกอ่าคนมีความสุขมากที่สุดแล้วในชีวิตนี้ชีวิตกูเนี่ย กูไม่เคยมีใครมีความสุขเท่าไอ้ลุงมอสละ
โอ้ยหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เอ้ยหนึ่งศูนย์หกศูนย์หกจิก
ลดราคานี้
ไม่ลดดิมิก
เพิ่มนี้
ใช่ ไอตอน
ก็ซื้อดิ
ไอตอนเดือนที่เอ้ยปลายเดือนที่แล้วอ่ะปลายเดือนที่แล้วราคาลงเหลือเก้าพันตอนนี้ปรับขึ้นมาหมื่นสามมิก
อือหือ อืม
อีกสิบปีอ่ะรออีกสิบปี
อืมร้อยสิบปี
ทั้ง
เลยสิบ
เดี๋ยวมันก็
ทั้งที่
ปีอะเหลือน้อย
อย่างนี้ละ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ลดราคาแล้วลุง
ใช่อีกสิบปีลงสิบปีเหลือประมาณ
อืม ไม่ลด ราคาบิตคอยน์พุ่งไปล้านห้าแล้วจะลดได้ไง
สิบปีเหลือประมาณแปดร้อย
อืม
เดี๋ยวก็ต้องลดแหละทุกอะทุกอย่างอ่ะของใหม่มันก็ต้องมาแทน
เพื่อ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 เกมสมัยนั้นอ่ะอ่าการ์ดจอหนึ่งศูนย์หกศูนย์นี่เป็นเป็นอ่าสเปคขั้นต่ำอ่ะขั้นต่ำสุดๆอ่ะ
กากสุด
ว้า ตกโลก
หรือไม่สมัยนั้นเขาก็อาจจะเลิกเล่นคอมพิวเตอร์แล้วไปเล่น วี อาร์ แล้วก็ได้
ใช่ไปแบบเหมือนเหมือน
อ่าเขาฮิตอันนั้นกัน
เหมือนเตาอ่ะนะเหมือนเหมือนเตาอ่ะ
อืม
<coughs> ไอ้ที่ Trend กำลังมาคือโลกเสมือนจริง
ยังไงก็วี
ใช่ไงลุง
อาร์ไงลุง
มาแน่
วีอาร์
ไม่ไม่ใช่
ไงลุง
วี อาร์ ด้วยนะ ยิ่งกว่าวี
ใช่
อาร์
ใช่คนที่รวยที่สุดในโลกทำป่ะ
คือถ้ามิกโดนยิง
ใช่ป่ะลุง
แบบเหมือนพี่เอาปืนไปยิงมิกอะ
เลย
มิกก็ตายอะมิก
อ่าแล้วกูก็จะตายกูจะตายในโลกจริง
สดอาร์ออนไลน์ภาคสอง
ไม่มึงจะตายเลย
<laughs> โซลาอะไรภาคสองโซลาอะไรภาคสองภาคภาคชีวิตจริงไอ้เหี้ยภาคชีวิตจริง
คือต้องใช้ปืนจริง
มันมีคนทำอยู่นะ
<chuckles>
ผมเคยเห็นนะ
<laughs>
เฮ้ย ๆ เขา เขาไม่ให้พูด เขาไม่ให้พูด ลืมไปมิก ติดแดงแน่คลิปมึง
แต่ แต่เขาทดลองกับคนแล้วไม่ใช่เหรอแต่ต้องฝังชิปไว้ในข้างๆหัว
ยังไม่พี่
ใช่ ฝังชิปใน Cerebrum
ที่ที่คนรวยที่สุดทำอ่ะเป็นคนอเมริกา
อืม ตอนนี้ของที่อยู่ในหนังเป็นจริงหมดแล้ว
ไกลแล้วไกลแล้วยังยังไม่เป็นจริงหมด
ม่อนนะ
ไม่ เป็นจริงแล้ว แต่ว่าอยู่ที่ว่า
ยังไม่ยังไม่ขาด
จะพัฒนาได้ไกลขนาด
ต้อง
ตลาดไง
ไหน
รอตลาดก่อน
จะพัฒนาได้ไกลขนาดไหนแค่นั้นแหละ
เพราะว่าไม่ใช่จะเอาอะไรมาปล่อยได้ง่าย ๆ อะ คือปล่อยปุ๊บนี้ บริษัทล้มละลายเป็นแถวเลยนะ
ถ้าสมมติทำคนตายอ่ะ
นั่นแหละ เขาก็เลย จะปล่อยอะไรสักครั้งหนึ่งก็ต้อง <chuckles> ดูตลาดก่อน
คิดก่อน
ก็ต้องดูก่อนว่ามันมีข้อบกพร่องหรือเปล่าไหมทดลองกับคนไปนานๆก่อน
คิดดูสิ สร้างแบบบริษัทนี้สต็อกแบตเตอรี่ไว้ ส เออ สัก ร้อยล้าน แบบนี้อะ มีสต็อกไว้อะ
อืม
แล้วอยู่ ๆ มันปล่อยโทรศัพท์ที่ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่
ไอ้เหี้ยล้มละลาย
บริษัทมึงจะเอาแบตเตอรี่ไปทำอะไรมิก
<laughs> ล้มละลาย
<chuckles> ล้มละลาย <chuckles>
เมื่อล้มละลายก็คงจะมีอ่าพวกอ่าพวกมือถือรุ่นเก่าๆคนยังก็พวกมือถือรุ่นเก่าๆก็ยังคงซื้อเหมือนเดิมอ่ะ
ก็ มันก็ขายของได้แค่
กับอ่า
หนึ่งส่วนเก้า
อืม
ไงมิก
นั่นแหละ
ราคายังไงก็ขาดทุนอยู่ดี
อืม
เพราะอะไรที่แปลก ๆ ในหนัง คือแบบมันทดลองกันได้เลยนะมิก
อืม
ผู้ใดแน่
เล่นอะไรอยู่
ฮะ
Minecraft ไหมลูก เอ๊ย อ่า
speedrun
Speedrun มาสิ
แข่งกันอยู่
ไม่ทันแล้ว
ใช่ชนะมีเงินรางวัล
ไม่ทันแล้ว
น้องเขาไม่ไม่ทันแล้ว
มาเล่นด้วย
ไม่ทัน
น้อง
ทัน
แล้วน้อง
น้องเล่นก็แพ้
ยังไงมันก็ชนะใครบางคนอยู่แล้วแหละ
อืม
เข้ามาเถอะ
ใครเป็นคนที่ว่านั้นก็คือลูมอสยังไงล่ะ
<laughs>
เกมมาจังเลย
จอยมาเลย
มามาได้เวลาเล่นกระบี่ขั้นสูงสุดแล้ว
อืม
มา
มาเร็วยังทันอยู่ถ้าวิ่งชนะอันดับหนึ่งตอนนี้มีรางวัลใหญ่
เป็นเวลาเลย ฮัลโหลตอนนี้ใครอยู่ ตอนนี้ใครอยู่ไกล นี่ใครอยู่ไกลสุด
ไม่มีเลย
โอเค
น้อยตายอีกแล้ว
สุดก็พี่แอโร่
ใช่ไอโลอยู่ไกลสุดไอโลไปไกลสุดแล้วในในในหมู่พวกนี้
ใช่ เอ เอโรอยู่หน้าเส้นใจละ
ไม่ตามมันวะ
ส่วนกูเป็นแค่ตากล้องส่วนกูเป็นแค่ตากล้องสำรวจแบบเฉยๆ
ว้ายกระโดดหน่อย
เข้าใจแล้วลุงนะส่วนกูเป็นแค่ตากล้องที่เอาไว้สำรวจแบบเฉยๆเพราะงั้น
ใช่ จ่ายเงินเดือนด้วย
ไม่จ่ายเว้ย
ขอโบนัสด้วย คนดู ขอโบนัสให้ด้วย
อยู่ไม่ต้องว่าจะมีคนดู donate นะ
แอบฟังนะครับ
ถ้าเริ่มมีเงินเดือนอ่ะ ถ้าเริ่มมีเงินเดือนอ่ะถ้าถ้าเริ่มมีเงิน donate หมุนหมุนไปเรื่อยๆเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะจ่ายเงินเดือนให้แล้วกัน
เหตุว่า
เงินเดือนคนละบาท เงินเดือน
ไม่รวมมึงไอ้เหี้ยมึงเป็นคนดูใช่ไหมหูปากไป
เงินเดือนคนละบาทสองบาท
<laughs>
มึงต้อง donate มึงต้อง donate ให้กูเว้ยมึงต้องเป็นคนเสียตังค์
ใช่ไอ้มาร์คคนดูนี่หว่า
เออมาคนดู
ไอ้มาร์ค donate ดิ
มา donate เร็ว
ไม่
ไปก่อนเลยนะ
ทุกวันนี้น้องก็ไม่เข้าเรียนออนไลน์แล้วจะให้น้อง donate อีกเหรอ
ตังค์เนี้ย
รู้เปล่าว่าค่าเน็ตฟรีนะค่าเน็ตฟรีนะเดี๋ยวนี้
ไม่ดิไม่เกี่ยวดิ
ค่าเน็ตของพวกอ่า
ไม่เกี่ยวดิมันต้องแบ่งแยกได้อ่ะ
ของพวกนักเรียนออนไลน์
แยกแยกดิ
อืม
เรียนก็คือเรียนเล่นคือเล่นไงคำพูด
อืม
แต่อันนี้เสียตังค์ให้ดีเล่นน่ะ
ไอ้เชี่ยตก ตกด่านทองไงฮะ สวัสดีคนดูทั้งสี่อ่าสามคนนะครับผม
คุณดูทั้งหนึ่งร้อยล้านคนด้วย
หนึ่งร้อยล้าน
ใช่หนึ่งร้อยสิบ
อ้อ
เลยเหรอ
เปลี่ยน
คน
หนึ่งร้อยล้านคน
ตกแล้ว
หนึ่งร้อยล้านคนนี้ได้กี่บาทวะเนี่ย
ฮะ
ไรอะถ้าแบบมีคนดูหนึ่งร้อยล้านคนอะ
หนึ่งร้อยล้านคน donate คนละอ่า donate คน donate คนละบาท donate คนละบาทกูก็รวยแล้วกูก็จ่ายกูก็จ่ายเงินให้พวกมึงได้เป็นชาติแล้วเออกูก็ตั้งบริษัทได้แล้วอ่ะ
โอ้ตั้งบริษัทได้แล้วอ่ะ
donate คนละบาทอ่ะ
คนละบาทสองบาท ด้วย
ไปกับดวงครับไปกับดวง จังหวะนี้ โย่
ตามน้องแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้เลย รีบตามมาละกัน
เลยได้เลย
โอ้ กระโดดบ้างดิ เชี่ยคีย์บอร์ด อ้า
อ๋อ
ที่บอกคนไทยใจดีต้องยอมรับ
ปอไม่รอเลยปอ
ไอ้เหี้ย ตก
คนไทยใจดีนี้ ที่ด่านเรนโบว์ด่านที่ผมเกลียดมากที่สุด
ห่างกันเป็นสิบเลยปอ ไม่รอด้วย
ต้อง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 
โอ้ยบอกแอโร่นี่มัน แอลบอกผม
ไปแล้วไม่รอแล้วนะ
แอโร่เขาจะไปสุดแล้วนะ
แล้วนอนแล้วนะ
ยังไงเราจะไปสวนเหล้า
ไอโลไปถึงแล้ว
อาร์คเรียบเล่นนะถ้า
แล้วก็รอ
คราวหน้า
ไอโร่เข้าเส้นใจคือจบนะ
แล้วก็รอ ไม่ไม่เราต้องรอลุงมาเข้าด้วย <laughs>
แน่จริงก็ อยากให้นอนดิถ้าจะรอพี่อะ มึงกล้าเล่นถึงเช้าอ่ะ
โอ้ย
เอ้า
อืมเดี๋ยวกูไปดับเดี๋ยวกูแบบเงียบเอง
อืม แต่ไม่ติดบร
ตายอีกแล้วเนี่ยด่านทองเนี่ยเสียเวลาสุดละ
เกม
เก้าใช่ไหม
ถ้าการจริงครับผมเสียเวลามากกว่า
หืม
ไอ้โลถึงไหนยี่สิบเก้าแล้ว
ใช่ไงด่านนี้ยากสุดละ
อืมอืมอืม
น่าปวดหัวมากกว่ายากอีก มันมันไม่ยากมันก็ดูไม่ง่าย ผมเข้าใจคำพูดดี
อะไร
แล้วลุงมอสอ่ะยากทุกด่าน
เออยากทุกด่านทุกด่านสำหรับมอสยากทุกด่านหมดเลย
เขา slow life ต้องเข้าใจเขา
ใช่ ชีวิตสงบ
เฮ้ยตายอีกแล้วลุงผมตายเพราะลุงเนี่ย
สงบสุดๆติดอีกแล้ว
เล่นด้วยเล่นด้วยทันไหมไม่ทันไรหนู
ทันครับ ทันครับ
ทันแล้ว
<laughs> ก็ชนะไปคนหนึ่ง
แซงลุงมอส แซงลุงมอสได้ให้เหรียญกินรถเฉย
<chuckles>
ถ้า
<coughs>
ตอนนี้ให้ตังค์หนึ่งบาท
เสียง ถ้าแซงถ้าแซงแอโร่ได้วันสักหมื่นล้านก็เอาไปเถอะ
ไม่มีวัน
ระวังเจอโปนะ <chuckles>
ล้านกีบอะอย่าไปบอกจำนวนเงินเลย
บินทะลุแมป
สอบล้านกีบ
อืม
อืมอืม
หนึ่งบาทไทยก็กินข้าวหลามพอแล้ว
อ้า
เร็วแค่ไหนแพ้เทพทูแน่นอน
แพ้ได้ไงเทพโท
มันข้ามด่านง่ายๆไม่ใช่เหรอ
อืม
ข้ามด่านก็โอ้โหเงินแค่สามร้อยโลวักข้ามด่านด่านนี่กี่พันนะ
ก็ก็คิดดู
สิบด่านก็สี่ร้อยอ่ะ
บางทีเรื่อง ความรู้สึกคนมันก็สำคัญกว่าเงินทองนะ
สิบด่านก็สี่ร้อยห้าสิบ Robux แล้วอ่ะ
อืมอืม
สามร้อยคูณสามสิบไปสิ
ไอ้เหี้ยตกไปแล้ว
ก็เยอะอยู่อ่ะ
ไอ้เหี้ยเจ็บ เจ็บอก
ทัน
ก็แค่มันอ่าววิวิธีประหยัดง่ายๆสุด skip ด่านที่ skip ด่านที่ skip ด่านที่ตัวเองตกตกหนึ่งครั้งแล้ว skip เลยแค่นั้นแหละ
อย่างนั้นก็ได้
มีแต่ก้อนอ่อนเท่านั้นแหละที่จะสคริปต์
อืม skip เป็นด่านเป็นด่านเอาวะไอ้เหี้ย
ชนะแล้วนะครับกำลังขึ้นบันไดนะครับ
สกิปไอติมได้ไหมเนี่ยมิก <laughs>
อ่ะ
บันไดสู่สวรรค์เนี่ยผมกำลังขึ้น
แพ้ทางอย่างแรงเลยไอติม
อ่ะ อ่ะลุงมึงถือไอติมมานี่
ติมผมเริ่มเสีย
ผมชนะละ
ยัง
โอเคมาแล้วไอติมจ๋า
โอ้
อ่า
ยโอ้
ไอโรชนะแล้วเว้ย
ย
ผมเนี่ยเดินกระโดดเดินเดินไปแตะนิดเดียวก็ชนะละ
อืม
รออยู่นั่นแหละ
อ่ะลอยละชนะมา
มาเริ่มใหม่อีกสักรอบดี
เหนื่อยว่ะ อ่ะเหนื่อย
ของไอเราต้องประมาณสักห้ารอบอะค่อยจ่ายตังค์ค่อยให้เงินเรา
ค่อยค่อยให้ตังค์ <chuckles>
ไม่ไม่ผมก็ได้คะแนนเหมือนกัน
ใช่
พวกคุณก็ได้คะแนนเหมือนผม
ไม่ไอโร่เก่งไอโร่ทำงานเกินไปอะ
ผมอยู่ที่แบบผมอยู่แบบ
เฮ้ยเหนื่อย พยายาม เหนื่อยเกิน
ถ้าให้ลุงมอสรอบเดียวผ่านอะ
โอ้โห
ก็ลุงมอสก็ชนะไปเลยอะไรประมาณนั้นนะ โลสักห้ารอบอะถ้าไอโรยังผ่านอยู่ก็ให้ไปเถอะ
<chuckles>
ไม่เอาไม่ไม่
ถ้าจะ
เออ
ครับ
โกงขนาดนั้นนะ <chuckles>
ให้เขาไปเถอะ
<laughs>
ปอถ้าปอจะโกงขนาดนั้นนะปอนะ <chuckles>
เขาเก่งฝีมนุษย์ฝีมนานอ่ะเขาเก่งทุกเกมเลย
เขาเขาเก่งเขาให้รางวัลคนเก่งไปดิ <chuckles>
อืมให้เราคนเก่ง
ไม่เขาเก่งเกินไปเขาก็ต้องโดนโบนัสไปดิสักห้ารอบอะ
ไม่ใช่
ถ้ายังชนะชนะมึงอีกก็เอาไปเถอะ
คือแบบนั้นน่ะไม่ได้ ปอมันมีวิธีที่แบบดีกว่านั้น ก็คือถ้าเขาชนะเราก็แบ่งรางวัลเขาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไง อีก เก้าสิบ เราก็เอามาหารกัน อืม แบบนั้นน่ะดีกว่า
ดูมันดีดูมันดีอะ
เอาก็อีกว่ะ
ใช่ไหม
ก็แพ้ทุกกี่
ก็เขาชนะไง เราไปห้ามคนชนะไม่ได้
ใช่ครับ
เราจะไม่โกงในการแข่งขันไง ใช่ไหม แต่เราโกง
ใช่
ไอ้เก้าสิบไปสิบเปอร์เซ็นต์
เงินรางวัลได้
แต่เราโกงเงินรางวัลนี่เฮียนี่
<laughs>
<laughs> ว่าเชี่ยแม่งโกงเงินแข่งขันไม่ได้ยังจะโกงเงินรางวัลแทน
ตรงเงิน ว้าวสดเลย
โตไปไม่โกง
ใช่ลุงมอสโตไปไม่โกงนะลุงมอส
ไอ้ศึกผู้หยุดโกงไง <chuckles> เป็นไรคุยการเมืองยังไง
ไอโล ไอโลรอพรุ่งนี้เลย
<laughs>
อ๋อ
พรุ่งนี้ทัก
ลุงมอส
พรุ่งนี้ Aero
มา
ลุงมอสดู
ไม่เข้า
พรุ่งนี้ทักมาประมาณหกโมงอ่ะพรุ่งนี้ทักมาประมาณหกโมงเย็น
มิกพูดดิ โหย
ยี่สัตว์ยี่
มารยาทเหรอ
เว้ย
ยี่หักเงินเดือน
มารยาทเหรอรู้จักไหมรู้จักไหม
หักเงินเดือนไอ้เหี้ย
เงินเดือนก็ไม่มีอยู่แล้วจะหักทำไม
เอ้าเงินเดือนอนาคตไงเงินเดือนจากอนาคตไงหักหักล่วงหน้าเลย
ไอ้ที่อนาคตจะ
หักล่วงหน้าไอ้เหี้ย
ไปโลติดลบห้าล้านนะไม่ใช่
มึงตัดกูแสนหนึ่งกู
อันนี้อันนี้ชนะแล้วก็ต้องรอเหรอเนี่ย
กูโกงมึงสิบล้านเลยมิกมึงเอาดิ
ฮะ
ไอ้นี่
เหรอ
กูทำบัญชีมึงเองมิก
เหรอชนะแล้วต้องรอปะเนี่ย
กูตัดเงินเดือนมึงเว้ยกูตัดเงินเดือนจาก
รอลุง
YouTube ของมึงเว้ย
ชนะแล้วจบไปเลย
รอ
แล้วแล้วใครใครให้ใครให้ตังค์
จะได้ไป เก็บไอ้นู้นเก็บไอ้นี่ต่อ
ใครให้ตังค์
ฮะ
ใครให้ตังค์
ผมมิกไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้โอน
เจ้าของงานไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้รอเข้านี่เลยอ่ารอเข้า บี เอ หกโมงเย็น
ไม่มิก มิก มิกไปถึงที่แอโร่อยู่ยัง
อ่าถึงแล้วนานแล้ว
อ้าว ก็ถ่ายรูปกันดิ มอบรางวัล
หมดรางวัลด้วยด้วยการกระก่ายตีนใส่เจาะ
เออ ถ่ายรูปจบ ปิดคลิป ไป
เฮ้ย
speedrun มิก
กี่นาทีเนี่ยเพิ่งสามสิบไม่ดิไม่สามสิบดิยี่สิบห้าเองนี่
ก็ speedrun ไง ก็ถูกเลยนี่
ก็ได้มา
แล้วลุงเอาเมื่อไหร่จะ
จะปิด
speedrun
ข้างแม่กันถ่ายแม่งเลยกันไปเร็ว
ก็กำลังจะถึงแล้ว
ไปมามอบรางวัลเร็วพี่มอบรางวัลเร็วเจ้าแอโร่แอโร่น้อย
ทาทาโร่เนี่ยอยู่ในนี้ด้วย
ฮะ
มันชื่อทาโร่เนี่ย
เอออ่ะมอบรางวัลนะ
ไปนี่
รับรางวัลซะไอ้โง่เออนี่รับรางวัลมอบรางวัลให้ละปิดธีม
โคตรง่ายอะครับ